กินถั่วผักสั้นไหมล่ะ
อือหือ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแดกแหลก channel นะคะ วันนี้นะคะ แอนก็จะนี่เลยค่ะ จะมานำเสนอเมนู ตำซั่วปูไข่ดอง ปูไข่อันนี้นะคะ แอนซื้อมาหนึ่งกิโลด้วยการดองเองค่ะ แล้วก็เลือกผิดๆถูกๆเลือกตัวผู้มาไข่ไม่ไม่ไม่นัวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็วันนี้ผักสดของแอนนะคะ ก็จะมี ถั่วฝักยาว ถั่วพู แล้วก็ชะอม แล้วก็แตงกวาค่ะ แล้วก็นี่นะคะ แอนก็จะโรยหน้าด้วยสตอ แล้วก็มีกระเทียมโทนด้วยนะคะ ทุกคนคะมาแซ่บๆด้วยกันเลยค่ะ
ลุย
ดูดิค่ะ
ลองนี้ก่อนนะ
โอ้
สดสดสดน้ำสดน้ำ
นี่ค่ะ
ไข่มีอยู่นะไข่มีอยู่ เนี่ยแต่มี
ดูดิค่ะ
นี่ ไข่ไข่
นัวมาก ทอดเนื้อ
อืม
ขอชิมน้ำหน่อยค่ะ อือหือ อร่อยไหม
อร่อยหวาน
นี่ค่ะ กล้ามโตโตยั่วยั่ว
กินต่อ
นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ
นี่ครับ เนื้อ
เอากลับจ้า
อื้อหือ
อือหือ
อื้อหือ กล้าม เอาไว้ก่อนกล้าม กินตัวก่อน
แต่เนื้อมันแบบว่า
นี่ไง นี่ กระดองกระดอง ต้องจิ้ม นี่ครับทุกคน
อืม ดูไหมว่าในนี้มีจะมีเนื้อไหม
อืม เนื้อแบบว่า หวานมาก
อืม
โอ้
ปูดองเองก็อร่อยนะคะ อร่อยไม่เบา เดี๋ยวดูกล้ามกันค่ะ ไม่รู้กัดไหวเปล่าคะฟันจะหักหรือเปล่า แบบ
กัดไม่น่าไหวอ่ะ ฟันหลุดก่อน
อือหือ กัดไม่ได้จริงๆอ่ะ ทุกคนคะ มันกัดไม่ไหวอ่ะ ขออภัยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ขนมจีน
เนื้อสุดๆ
อืม
แตงหน่อย แตงหน่อย
อืม
อืม ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
ขนมเส้น
อืม อืม จานจะหนีอย่างเดียวอะ
แทมโทนนะอร่อยแหละ อืม
กินไข่ก่อนไข่
อือหือ เดี๋ยวขอกินไข่ในกระดองมากค่ะ ไม่รสอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
นี่ครับนี่ครับโอ้โห โอ้โหพอดีเลย นี่ครับ นี่ครับอือหื
เดี๋ยวขอหนึ่ง
อ
นี่นะคะทุกคน ไข่ อือหือ
หวาน
ครับ นัวมาก
กล้ามเราคงกัดไม่ไหวครับ
ใช่ค่ะจริงๆมันต้องใช้แบบ
กล้ามใหญ่มาก
กรรไกรที่แบบอันใหญ่ๆคึบอย่างเงี้ยเพราะว่ามันแข็งมากเลยค่ะ
กล้ามเราเอาไว้ก่อน เรากัดไม่ไหว
ดูดิ ถั่ว
ถั่ว
นะถั่วพู
โอ้ กินนี้ก็ได้วะ
ในนั้นมีเนื้อด้วยนะ ที่หนูกินเมื่อกี้
นี่ครับ อืม
มันคือแบบ
อืม
มันตัวใหญ่อะ
น้ำกระจาย
ใหญ่จริง อืม
เนื้อคือแบบ โหหวาน บอกเลย
อืม สมกับ
ข้าวเส้น
ถ้าดองเองก็จะได้รสชาติตามที่ตัวเองแบบ
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้น โอ้คำใหญ่ ข้าวปุ้นใช้ช้อนดีกว่า ช้อนดีกว่า ช้อนดีกว่า ขอใช้ช้อน หืม มันหลุดอะ
พี่ต้องสาวแล้วดิ
นี่ไง
ลืมเผ็ดแล้วอ่ะ
ถั่ว ฝักใหญ่มาก ถั่ว ไม่ฝ่อนะ
ไม่ฟอ
อืม
แบบสีมันแปลกๆนะ อยากลองกินกล้ามมากเลยอะ
กล้ามเนี่ยโหใครจะไป ไม่ไหวอะ
น่าจะมีฟันหักกันบ้างอะถ้ากินอะ
คำใหญ่มากนี่เนื้อ
ขนาดแค่แบบ หักอย่างนี้มันยังไม่หักเลยอะ อ้าวไม่ไหวค่ะ ฟันแอนน่าจะหัก
อืม
ซึ่งมันแบบเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มกัน
เราเก็บไป กินที่หลังกัน
<laughs>
เรากินนี้ก่อน
เก็บไว้ตอนเอาค้อนทุบเหรอเอ้ยไม่ใช่สากทุบ
ใช่ ต้องสักทุบ ตัวใหญ่ๆ โอ้โห
นี่ค่ะ ขอหน่อยนะ สากไปเลยจ้า สากนมจีน อืม
อือหือ
อืม
เลิศเลิศ นี่ครับ
เมนูตำวันนี้รสเลยเนี่ย อืม
บักแตง อืม สดน้ำนะ
อืม ถ้าน้ำมากๆเผ็ดอ่ะ
ใส่ช้อนใส่ช้อน อืม
เพราะฉะนั้นโซนได้กินไหมอร่อยนะ อืม
อ้าวล่วงไปแล้วขนมจีน
พี่ต้องสาวเอาเพราะมันไม่ใช่ซ่อมไง อืม
ลุย สาวสาว
อร่อยดีเนาะแบบ
แล้วก็ม้วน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  สุบ สุบสุบโอ้ยหลุด
ใครแบบ
หลุด
มาดูตอนลงคลิปนี้คือแบบ ต้องหิวอ่ะต้องหิวส้มตำกันเลยล่ะค่ะ อืม
อื้อหือ
อืม
โอ้โหเนื้อ นี่ต้องดูด
อืมขอหน้าเนี้ย นี่ค่ะมีไข่ด้วยนะคะ อืม ที่ อืม อือหือ เดี๋ยวอ่ะต่อไม่ได้ ค่ะ นี่ค่ะอ่ะ อืม อืม อันนี้มันก็มีเนื้อ มีเนื้ออยู่นะแต่แบบว่ามันจะไม่แบบ ไม่เยอะ แต่คือแบบ เนื้อปูอันนี้คือแบบ หวานอร่อยมาก ค่ะทุกคน อืม อืม ขอชะอม
ตอนนี้ เหลือแต่กล้ามแล้ว
อันนั้นของหนูนะนะ
กล้ามเรากัดไม่ไหว
กล้ามไม่ไหวจริงๆค่ะกลัวฟันหัก สิบนิ้วเลยอะ
ไปเอาสากมาทุบไป เอาไก่มาตัดเลย
อืมมันต้องใช้กรรไกรนะเราไม่มีกรรไกรที่แบบ อีกฝั่งมันมีด้ามคมแล้วก็เงียบอย่างเงี้ย
ต้องสากงั้น นี่
ไปทุบให้ไหม
นี่
ฮะ
นี่ไปทุบมาไหม
เดี๋ยวนะคะขออนุญาตไปทุบกล้ามมาก่อนนะคะเดี๋ยวทุกคนก็ รอไปก่อน มีกี่กล้ามอ่ะ เดี๋ยวจะทุบให้ดูแบบว่าเนื้อข้างในเป็นยังไงนะคะทุกคนเนี่ยกล้าม อืม
แล้วก็พกกับผมไปก่อน นี่ครับ พันแตง เอาจะล่วงทำไมเนี่ยเอ้ย อืม สตาร์ทหน่อย บอกเลยคำเดียวอร่อย ถั่ว ฝักสั้นนะ
ทุกคนค่ะมาแล้วค่ะ
ไม่ใช่ถั่วฝักยาวนะถั่วฝักสั้นถ้ายาวจะยาวนี่
มันคือถั่วฝักยาวแหละแต่เราตัดให้มันสั้นโอ้ไม่ได้เลยนะเนี่ย
อ๋อ
นี่ค่ะ ทุกคนพี่แต่น้ำยมมากเลยอะ ดูดิ
โอ้
โอ้โห คือดีอะ ดูดิ โคตรว้าวอะ
โอ้นี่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 
ถ้าไม่ได้ไปทุบมาเสียดายมากเลยเนาะ
โอ้โห บอกเลยคำเดียว
เนี่ย ทุกคนโห
หืม
อืม
โอ้โห
จิ้ม
ทุบไม่หมดแน่
อุ้ยก็แบบหนูก็ไม่รู้ว่ามันแบบจะประมาณไหนนี่ แต่หนูเก็บมาได้เลย
อือหือ
อือหือ
โอ้โห
เลิศ กล้ามอร่อยด้วย
โอ้โห
จริง
นี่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  เนื้อ
ถ้าไม่ทุบกินนะเสียดายตายจริง
อื้อหือ
พี่แต่หนูทุบมาไม่หมดมันก็แบบพี่ระวังนะบาดมือเถอะ
ตอนนี้ แน่นแล้ว
เนี่ย
กินอะไรไม่ลงแล้วแน่น
อืม
ขออีกทีขออีกกล้ามแล้วกัน ไหนๆก็จะแน่นแล้วให้มันแน่นเข้าไปอีก
โอ้ย
นี่ครับคน โอ้โห
อือหือ
เนื้อ สุดๆ
ว้าย
จะดูดให้ดูให้ดูเลย อืม
หนูบอกว่าอะไรก็ไม่เด็ดเท่า ช็อตนี้อะพี่ดูดิ ว้าเอาไหม
ไม่เอา
ไม่ให้หรอก <laughs> ถามอย่างนั้นเลยค่ะ
ขอ ตอนนี้
ดู
ไม่ไหวแล้วแน่นมาก
อืม
กินถั่วฝักสั้นไหมล่ะ
อือหือ ให้มันได้อย่างนี้สิ
อืม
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 อืม เหลือหนึ่งอันค่ะทุกคน
นี่ครับ ถั่วฝักสั้น
เฮ้ยพี่มันเก็บไม่ได้อ่ะหนูทุบมาน้อยอ่ะ
กลับไม่ได้ก็ ไม่
ทุกคนคะขอโทษนะคะอันนี้ทุบมาน้อยอ่ะมันแกะไม่ได้เดี๋ยวกลัวมันบาดมือ
กลับไม่ได้ไม่ ก็ไม่ต้องกิน
ขอเช็ดจุ้ยหน่อย อืม
อืม
อืม อืม
บักเขือเทศครับ
อิ่มยัง
อิ่มแล้ว สนได้ที
ทุกคนคะ วันนี้เราสองคนนะคะ ก็จัดเมนู ตำซั่วปูไข่ดองเน้นๆนะคะ วันนี้ก็เรียบร้อยเลยค่ะ อร่อยมาก อิ่มมากค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
และพบกันใหม่
ย แล้วพบกันใหม่นะคะ
ช่องแดกแหลก channel ครับ